อ้าว ไม่คิดว่าจะเจอคนจากบริษัท King I.T. ที่นี่นะเนี่ย ร้านดีๆแบบเนี้ยเข้ามาได้ด้วยเหรอ แน่นอนครับ คนจริงเขาไม่ใช่แค่มา แต่ต้องกล้าด้วย เหมือนบริการของผมครับ ของเราก็พร้อมเหมือนกัน เรามีบริการฮอตไลน์โหทุกวันนะเก้าโมงถึงหกโมงเย็น บริการตรงจุด มีฮอตไลน์แค่ครึ่งวันเหรอครับ ของผมมีฮอตไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเจ้าหน้าที่คนไทยรับสาย เข้าใจปัญหา ไม่ต้องรอ รับสายไวแล้วไง ถ้าแก้ไม่ได้ก็เท่านั้น ของเราเนี่ยช่วยแก้ปัญหาทางเทคนิคจริง ไม่ใช่โยนไปฝ่ายอื่น ไม่โยนครับ สินค้าเรารับประกันแบบ Lifetime Forever ถ้ากรณีสินค้าลูกค้าเสียนะครับ เราเปลี่ยนให้ทุกกรณี Lifetime ก็แค่คำพูดครับ ถ้าไม่มีระบบเคลมที่ชัดเจนก็เท่านั้น ของผมเนี่ยลงทะเบียนออนไลน์ง่ายๆ เคลมตามเงื่อนไข ไม่ต้องง้อใคร ของผมมีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศนะครับ สิบห้า สาขา ไม่ใช่แค่จุดรับของนะครับ มีช่างอยู่จริง ของดีไม่ต้องพูดเยอะ ลูกค้าเขารู้แหละ ว่าใครเขาดูแลดี ใครก็พูดเก่ง พูดเก่งอาจจะขายได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ดูแลดีอ่ะลูกค้าจะกลับมาเองนะครับ แต่ของคุณก็พูดสวยเนาะ ดูเวอร์เนาะ และเป็นเงิน lifetime <laughs> ในโลกความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างขนาดนั้นนะ ใช่ใช่ โลกมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับ นั่นแหละมันคือความแตกต่าง คุณขายสินค้า เราแบกรับความเชื่อใจ เพราะสุดท้ายลูกค้าไม่ได้เลือกจากคำพูด เขาเลือกจากวันที่ของพัง แล้วใครอยู่กับเขาจริง
อยากได้ของดี เคลมไว บริการหลังการขายไม่ต้องลุ้น ต้อง King I.T. Network เท่านั้น